สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ Champion of Champions 2023 ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยบอสตัน เมืองบอสตัน ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2022 รอนนี่ โอซูลิแวน เอาชนะจัดทรัมป์ 10-6 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม จัดทรัมป์ เงินรางวัลแชมป์ 150,000 ปอนด์ รองแชมป์ 60,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุดไม่มีเงินรางวัล วันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 รอบรองชนะเลิศ ใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม มาร์ค อเลน เอาชนะจอห์น ฮิกกิน 6-2 เฟรม มาร์ค อเลน ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปพบกับจัดทรัมป์ ณ ปัจจุบัน ผู้แทงเบรกสูงสุด 143 แต้ม อาลี คาร์เตอร์ ในนัดที่แพ้มาร์ค อเลน 6-2 เฟรม รอบก่อนรองชนะเลิศ ผู้ที่ตกรอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล 30,000 ปอนด์ หรือประมาณ 1,260,000 บาท ส่วนผู้ที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ รับเงินรางวัล 60,000 ปอนด์ หรือประมาณ 2,520,000 บาท ไฮไลท์รอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม วันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 เวลา 2 ทุ่มและตี 2 จัดทรัมป์พบมาร์ค อัลเลน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 32 ครั้ง จัดทรัมป์ชนะ 14 ครั้ง มาร์ค อัลเลนชนะ 17 ครั้ง เสมอกัน 1 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ World Grand Prix 2023 รอบชิงชนะเลิศ มาร์ค อัลเลน ชนะ 10-9 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา จัดทรัมป์ลงแข่ง 44 นัด ชนะ 37 แพ้ 4 เสมอ 3 ครั้ง มาร์ค อัลเลนลงแข่ง 21 นัด ชนะ 14 แพ้ 7 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มกันแทงแล้ว อ้วนปืนสั้น มาร์ค อัลเลน มีสถิติเจอกันที่ดีกว่า แต่จัดทรัมป์มีผลงานในรอบปีที่ผ่านมาดีกว่า ต่างคนต่างมีดีคนละแบบ การเจอกันครั้งนี้น่าจะเป็นการล้างตาจากนัดชิงล่าสุด จัดทรัมป์ยังรักษามาตรฐานการแทงอย่างน่าตื่นตา แต่สู้กันอย่างสนุก และอาจต้องตัดสินในเกมสุดท้าย โดยรอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม วันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 แบ่งเป็น 2 ช่วงเวลา 2 ทุ่มและตี 2 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ